นั่งค่ะนั่งมานั่งดีๆมามามีจะสอนนะคะ มาค่ะนั่งนั่งดีๆมามีจะสอนนะ ว่าผมหนูอะค่ะ มันยาวใช่ไหมคะว่าผมมันยาวใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะพอถ้าไม่รัดเนี่ยมันก็จะบังหน้าบังตาแล้วเวลาหนูมองอะไรหนูจะมองเห็นไหมหนูมองไม่เห็นใช่ไหมเพราะผมอะมันก็เนี่ยมาบังหน้าพลุงพลังอะและอีกหน่อยหนูโตใช่ป่ะ พอหนูโตใช่ป่ะ ตาหนูอะค่ะ ก็จะเขป่ะคะเพราะว่าผมอะมันมาบังตาถูกไหมเพราะฉะนั้นตอน เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นตอนเนี้ย นั่งค่ะนั่งก่อน เอ้ยนั่งก่อน นั่งก่อนค่ะ นั่งก่อนค่ะ นั่งก่อนนะ นิกา นิกานี่มามีจะสอนเพราะฉะนั้นตอนนี้หนูอะ ต้องรัดผมถูกปะ หนูต้องรัดผมหนูถูกปะเพราะถ้าไม่รัดอะผมก็จะบังตาถูกไหมคะ มามีพูดถูกไหมคะลูก ฮะ สนใจมามีปะเนี่ย หืม เออ ไหนให้มามีดูก่อนโอเคยัง ฮะ ผมไม่บังตาเราใช่ปะ แล้วก็อย่าดึงนะมามีติดกิฟให้ก็อย่าดึง แล้วผมทีไรหนูก็ดึงตลอดเลยอะ หืม เคยัง โอเค deal good girl good girl สัญญาแล้วนะ สัญญาแล้วนะ โอเค